สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียวันนี้อยู่ในโหมดของเสี่ยวจ้านนะครับเราไม่ได้พูดคุยกันนานแล้วเกี่ยวกับเรื่องราวของเสี่ยวจ้านนะครับแต่ว่าก็ยังติดตามผลงานอยู่ตลอดนะครับซีรีส์นี้แอดจะดูแบบช้ากว่าชาวบ้านเขาหมาป่าจอมราชันก็เพิ่งจบไปนะครับ <laughs> ล่าสุดมีข่าวดีของเสี่ยวจ้านครับนี่คือข่าวดีระดับโลกเมื่อวานนี้รายงานไปเกี่ยวกับ Queen of K-pop ราชินีแห่ง K-pop ตัวจริงเสียงจริงลิซ่าวันนี้ทางรางวัลนูเบียอวอร์ดสองพันยี่สิบเอ็ดได้ประกาศในรายชื่อของผู้ชนะรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแห่งปีนี่คือรางวัลระดับโลกจริงๆครับนักแสดงมีมากมายทั่วโลกผู้ที่เข้าชิงได้แก่วินดีเซลนะครับลีมินโฮฝั่งเกาหลีนะโอมาซีนะครับชาวฝรั่งเศสจันยามันนะครับจากตุรกีรวมไปถึงเสี่ยวจ้านจากจีนนะครับปรากฏว่ารางวัลนี้ได้ถวายแก่เสี่ยวจ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับในฐานะนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยรายงานบอกว่านักแสดงชาวจีนได้รับความนิยมจากผลโหวตในหมวดหมู่พิเศษนี้ซึ่งหมายความว่าเราจะยกย่องและเฉลิมฉลองนักแสดงชายที่ดีที่สุดและมีอิทธิพลมากที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เสี่ยวจ้านได้รับคะแนนโหวตจาก เก้าสิบเอ็ด ประเทศรวมกันไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาจีนเวียดนามเมียนมาบราซิลไทยแอฟริกาเยอรมนีอาร์เจนตินานะครับโอ้โหเสี่ยวจ้านนี่ดังไกลจริงๆนะไม่ใช่ดังอยู่แค่ในจีนหรือว่าไทยเราเองที่ดูซีรีส์ของเขาทั่วโลกครับโหวตให้เขา เก้าสิบเอ็ด ประเทศนะนอกเหนือไปจากเสี่ยวจ้านนะครับหวังอี้ป๋อก็ยังติดการเสนอชื่อครั้งนี้ด้วยนะครับนี่คือคู่จิ้นที่ทำเอาทุกคนแบบวนออกจากกูซูไม่ได้แม้กระทั่งทุกวันนี้นะครับเนี่ยที่นำมารายงานเพราะว่าเสี่ยวจ้านเองก็เป็นหนึ่งในนักแสดงฝ่ายชายที่แอดชื่นชอบมากที่สุดนะครับเพราะแอดนี่จะเป็นคนที่ดูแต่ซีรีส์จีนถึงขั้นคลั่งเนี่ยฮะโดยการประกาศรางวัลเขาก็นำเอาบทบาทของจี้ชงนะฮะจากเรื่องหมาป่าจอมราชันนี่แหละไปโชว์กันโอ้ลุคนี้ต้องบอกว่าเท่ยังไม่มีใครเกินจริงๆเดี๋ยวกำลังรอซีรีส์เรื่องใหม่อยู่นะครับโดยเฉพาะกับหยางจือที่ตอนนี้ใน วี ที วี ยังมีแต่ตัวอย่างให้ดูฮะรออยู่นะก็ยินดีกับทางด้านของเสี่ยวจ้านด้วยแล้วก็นักแสดงเอเชียที่พังงาดได้ขนาดนี้นั่นก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้หากคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยวันนี้ไปกันแล้วนะครับสวัสดีครับ